116 89 80
16 กิโลผลการวัดความดันโลหิตของคุณ ปกติค่ะ
คอมเมนต์นี้บอกว่าดีครับเพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพนะครับทุกคนเอาไปดูแลสุขภาพกับเครื่องวัดความดันสำหรับบ้านใครนะที่มีผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคเบาหวานความดันแบบนี้มันมาคู่กันไงทุกคนเอาไว้ดูแลสุขภาพครับพันเท้าตะขาบแบบนี้หลังจากนั้นกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยครับ
กรุณาอย่าเคลื่อนไหว
แบบนี้ครับเขาจะง่ายมากทุกคนจ๋า
และทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ พร้อมตรวจสอบภาพ
นั่งรอฟังอย่างเดียวเลยบ้านใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันนะติดบ้านไว้สักเครื่องไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนรับรองเลยและใช้งานง่ายใช้งานสะดวกไม่ต้องมีสายพลุงพลังนะครับก็คือเป็นแบบนี้พันไปแบบนี้แล้วก็เป็นระบบชาร์จแบตนะครับ
ลงพักขณะหัวใจค่ะ ค่าวัดความดันโลหิตได้เลยค่ะ
ไม่ใส่ถ่านชาร์จแบตตัวเองจ๋ามีสายชาร์จให้แล้วน้องทำงานแป๊บเดียวหน้าจอน้องเนี่ยเป็นดิจิตอล LCD คือตัวใหญ่ๆตัวโตๆเลยนะคนเฒ่าคนแก่เห็นชัดมากรอน้องทำงานแป๊บหนึ่งในขณะที่น้องทำงานอย่าเพิ่งขยับนะครับ
ความดันโลหิตขณะหัวใจ
116 89 80
16 มิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว
หัวใจใครตัวครับ
คือค่าล่างของคุณคือ
89
89 มิลลิเมตรประหลอด
มีค่าเป็นภาษาไทยแบบนี้ให้หมดเลยเหมาะสำหรับคนเฒ่าคนแก่มากๆที่อยู่ที่บ้านนะครับหรือคนที่ใส่ใจดูแลสุขภาพก็สามารถใช้ได้
อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณ 80 เสร็จสิ้นการวัดความดันโลหิตแล้วค่ะ ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดความดันโลหิตของคุณ ปกติค่ะ ขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ
แบบนี้เลยเขาจะแปลค่าแบบนี้ให้เสร็จสรรพนะครับ
ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะคะ
หลังจากใช้งานเสร็จปิดเครื่องแบบนี้ไว้นะติดบ้านไว้สักเครื่องหนึ่งเหมือนที่คอมเมนต์นี้บอกเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับใครที่สนใจนะหลังจากปิดเครื่องตัวนี้อย่าลืมปิดสวิตช์ข้างบนนะครับแล้วก็ถ้าแบตมันอ่อนมันจะขึ้นเตือนที่หน้าจอแล้วก็เสียบแบตมีสายชาร์จให้กดจิ้มได้ที่ตะกร้าแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ครับทุกคนเอาไว้ดูแลสุขภาพมาเป็นกล่องแบบนี้เลยครับ